ชลอยมังตราจะเสียดาย
ทำไม
พอเพื่อที่ไทย นาดี
มา
จะเอาไปไทย
ดูดู
นาพี
มาร้องใกล้ๆพี่นี่มา
่ แม่ เรานี่นะ
อืมไม่เกี่ยว
พอกันเลยพี่กับน้อง
นั่นล้าวเลยเป็นไง
ในปีนี้ หน้าแล้ง เราไม่เอาเทียม ไม่เอาไทย ไม่เอาไปขายไปค้า ที่นอนอยู่ กินยา ทั้งหน้าตา ตกแต่ง แขวนด้วย กระดิ่งทองคำที่อยู่ นอนความ ตะแค
โอ้ยฮ่าโห
ง
ให้เกียรติพระเจ้าแปรซะแล้ว ขอเตือนหน่อยนะพระ เยอะกว่าฉันเอาคนข้างหน้าเอง
ไม่ได้ปราณี
อะไรน้องอะไรน้องนุ่นนุ่นยาดานางเอกเลยนะ นางเอกน้อง
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายทั้ง
นี่เพื่อนเพื่อนนักเรียน วัดเขมาภิรตาราม เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นพลเอกแล้ว หมดเกษียณแล้ว เฉลิมวงศ์อะไรนะ ทีลานนท์ ทีลานนท์เนี่ย บ้านมันรับจ้างจอดรถ ผมไปเที่ยวบ่อยมากบ้านมันจำแม่น โอเค โอเค
ขอบคุณนะคะที่ให้
วัดวัดอะไร
ของขวัญหนู
วัดวังอะไรนะ
วางน้ำวน
เฮ้ยไม่ใช่เลย
ระวังพนอน
วัดวังพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
วันที่
อุ๊ยทำไมหนูสวยจังเลยอะ
วันที่อะไรวันที่
วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดถ่ายกับนางเอกเสียงละมุน น้องนุ่นยาดา
คนสวย
คนสวย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลุงมากเลยค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ครับ
แล้วมาไงอ่ะ
มากับยายเจจ้ะ
มีเพื่อนกลับเนาะ
ร่ำรวยร้อยล้านพันล้าน
ก็ความจากชีวิต
ปีพาตีแล้วถ้าไม่ได้รางวัลเสียใจนะครับ เอาจนได้ บอกพี่สาวนะครับครับยัง
ลงลูกจมครับ
มีอีกเจ็ดคนนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะครับบทดนตรีปี่พาทย์ออฟแอปดนตรีไทยเสียงเพลงให้กับเจ้าภาพสัก